สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องกิ๊กจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของทหารพรานนะคะเดี๋ยวเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทหารพรานเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ทหารพรานค่ะ พี่เขาดำรงชีพในป่านานไปหน่อย <laughs> ยังไม่ได้นอน อันนี้ก็จะเป็นทำเนียบผู้บังคับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนบอร์ดทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นอนุสรณ์สถานทหารพรานพันเอกอุทัยทองไฝค่ะ และนี่ก็คืออาวุธปืนชนิดต่างๆค่ะ หืม ซุกซ่อนกันแบบนี้หรอ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าพันคอและอาร์มของแต่ละหน่วยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นภาพการปฏิบัติงานนะคะของกรมทั้ง สิบสอง กรมค่ะ มาเตรียมใช้อาวุธกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณของทหารพรานหญิงค่ะ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเป็นวันกองทัพไทยค่ะ ภูมิใจมาก
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของทหารพรานค่ะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะน้องกิ๊กจะพาไปชมอะไรติดตามตอนต่อไปค่ะ